ย้อนคำพูดนิวเคลียร์หลัง X พูดไว้แบบนี้ จนชาวเน็ตมีข้อสงสัย แฟนๆลุ้นรีเทิร์น เอ็กซ์ ปิยะกับอุ้ม ลักขณา หลังจากที่ทั้งคู่มีทริปเที่ยวด้วยกันที่ฝรั่งเศส หนุ่ม X ได้พาเที่ยวช่วยดูแลน้องดิสนีย์ตลอดทั้งทริปอย่างดี แถมมีโมเมนต์ถ่ายรูปด้วยกันฟินๆ กลางปารีสกันอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการเจอกันในรอบ 7 ปีเลยก็ว่าได้สำหรับทั้งคู่นี้ซึ่งล่าสุดหนุ่ม X ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยมีบางช่วงบางตอนได้เผยว่าหลังกลับจากฝรั่งเศสยังไม่ได้เจอกันอีก ท่ามกลางหลายคนลุ้นหนักมาก มีชาวเน็ตรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลให้ชวนคิดที่บอกว่าแต่คุณ X พูดว่าหลังจากทริปปารีสไม่ได้เจอกัน แต่คุณอุ้มมีทริปฮ่องกง หลังจากนั้นนี่ว่าไม่ใช่คนที่นิวเคลียร์พูดถึงซึ่งหลังจากทริปฝรั่งเศส สาวอุ้มก็มีเที่ยวทริปฮ่องกง และเริ่มมีแฮชแท็ก AA อีโมจิหัวใจสีฟ้าด้วย ต่อมาสาวนิวเคลียร์บอกว่ามีหนุ่มที่พี่สาวกำลังคุยอยู่ คนนี้ท็อปทุกด้านที่บ้านให้ผ่านหมด และเป็นคนที่ทำให้แม่อุ้มกลับมายิ้มได้อีกครั้งนั่นเอง